เลือกสีลิปให้ปังแค่รู้ Personal Color Personal Color เป็นการวิเคราะห์หาโทนสีที่เหมาะกับตัวเราที่สุด ซึ่งจะแบ่งกลุ่มโทนสีตามฤดูได้แก่ Spring Summer Autumn และ Winter แต่ละกลุ่มจะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ข้อดีของการรู้โทนที่เหมาะกับตัวเองนั้นจะช่วยให้การเลือกเสื้อผ้า เครื่องประดับและโทนเมคอัพได้ง่ายขึ้น สีที่เหมาะสมจะช่วยขับผิวเสริมลุคให้ดูโดดเด่นและมีออร่ามากยิ่งขึ้นค่ะ 1. สปริงสาวที่จัดอยู่ในกลุ่มสปริงนั้นนะคะ เป็นสาวที่อยู่ในสีผิวโทนเหลืองหรือว่า warm tone ว่ากันว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ร่าเริงสดใส จึงเหมาะกับสีโทนสว่าง สดใส โทนสีเสื้อผ้าที่แนะนำจะเป็นโทนสว่างหรือว่าโทนอุ่น เช่นขาวครีม สีผมที่เหมาะนั่นก็คือสีน้ำตาล โทนส้มออกสว่างจะช่วยขับให้ใบหน้าดูสว่างมากขึ้น ส่วนสีเมคอัพก็จะเป็นสีโทนส้มพีชหรือสี coral สี coral ก็คือสีส้มที่มีเฉดสีแดงหรือว่าสีชมพูผสมอยู่นะคะ แต่งแล้วให้ลุคที่สดใสและเข้ากับผิวมากค่ะ 2. Summer สาวที่จัดอยู่ในกลุ่ม summer เป็นสาวที่อยู่ในสีผิวโทนชมพูหรือว่า cool tone ที่ดูเหมือนจะเป็นสีโทนร้อน แต่จริงๆ สาว summer นั้นมีบุคลิกที่นุ่มนวลอ่อนหวาน ชวนให้นึกถึงสีฟ้าอมม่วงของดอกไฮเดรนเยีย ซึ่งจะเหมาะกับการแต่งตัวโทนสีพาสเทล หรือว่าโทนสีหม่นๆนะคะ เช่น สีน้ำตาลเทา ส่วนสีผมที่ช่วยให้ใบหน้าดูสว่างก็คือสีน้ำตาลโกโก้ หรือว่าสีเทาหม่นแต่ว่าไม่ดำ ช่วยให้ใบหน้าของสาวๆ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น และเมคอัพที่เพิ่มความปังจะเป็นโทนสีชมพู ตั้งแต่ชมพูนมถึงชมพูอมม่วง บอกได้เลยนะคะว่าทำให้สาวๆ น่ารักมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ 3. สาวที่จัดอยู่ในกลุ่ม autumn มีสีผิวโทนเหลืองหรือว่า warm tone สาวไทยจัดอยู่ในกลุ่มนี้เยอะมากนะคะ โดยบุคลิกจะดูเป็นผู้ใหญ่ สุขุม มีความเป็นธรรมชาติสูง การแต่งตัวนั้นนะคะ เน้นโทนส้มไว้ก่อนเลยค่ะ รับรองว่าขับผิวได้เลิศเลยค่ะ สีส้มนี่แหละค่ะ จะทำให้การแต่งตัวของสาวๆ ปังมากๆ สีผมที่เหมาะได้แก่น้ำตาลเข้มหรือว่าสีแอชหลีกเลี่ยงการทำผมสีดำเพราะจะทำให้ดูคล้ำเอาได้นะคะสำหรับโทนเมคอัพนั้นจะเป็นโทนอิฐ เช่นส้มอิฐ แดงอิฐ หรือว่าโทนสีน้ำตาล ข้อดีของสาวกลุ่มนี้ก็คือมีสีเมคอัพให้เลือกเยอะมากค่ะ 4. Winter สาวชิคสาว cool ก็ต้อง winter เลยค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มสีผิว cool tone นะคะ สาวกลุ่มนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูง เรียกได้ว่าเป็นสาวแฟร์ได้เลยก็ว่าได้ค่ะ แนะนำให้แต่งตัวโทนสีดำ สีโทนม่วงอมแดง สีชมพู หรือกลุ่มในโทนสีเย็นนะคะ จะออกมาปังมาก ให้ลุคสาวเท่สุดๆค่ะ เหมาะกับการทำผมสีเข้มหรือว่าสีอมแดง และเหมาะกับเมคอัพโทนสีชมพูม่วง จะทำให้ผิวดูสว่าง รู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆชาวสูงวัยอย่าลืมค่ะ ไปเช็คกันนะคะว่าตัวเองเป็นสาวกลุ่มไหน หรือว่าใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นสาวโทนไหนนะคะ อย่าลืมค่ะ เขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ